วันนี้วันเกิดเราวันที่สิบสองสิงหา วันเกิดตรงกับวันแม่จ้า เค้ก เพิ่ง happy birthday ไปไม่ได้ถ่ายวิดีโอแม่ถ่ายให้
ไม่พูด
<laughs> พูดไปแล้วด้วย เราจะได้เวลากินกันแล้ว ขอตักแล้วนะ ขอไอ้นี่เลยละกัน โอ้ดูสิ เว้ย จะหล่น ได้แล้ว ดูสิทุกคน ว้าว ไปบรรดา จะกินแล้วนะ อืม ขอร้อนอร่อยมาก เข้มข้นแบบช็อกโกแลตเลยอะ ดูดิ ซื้อที่เซเว่นได้นะ วันนี้ซื้อจากเซเว่นมา เข้มข้นอร่อย อืม เข้ากับครีมมากอะ
อร่อยจริงอ่ะ
ใช่ มันหวาน มันทั้งหวานทั้งเค็มเลย ในเวลาเดียวกัน <laughs> หนูว่ามัน หนูว่ามันเหมือนช็อกโกแลตวานิลานะ ที่มันผสมกับวานิลา แม่แม่เอาเปลือกออกก่อน
โอ้ยมุกแม่ร่วงแล้ว
แม่ <laughs> ขออร่อย ขออร่อยบ้าง นี่ ผมหม่ำ ทั้งหวานทั้งเปรี้ยว อร่อยในเวลาเดียวกัน ไปละ